สวัสดีครับกับผมนายกฤษดาแก้วกล้านะครับ วันนี้จะมาทดลองการวัดระยะทางโดยใช้อัลตร้าโซนิกด้วยไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ อันแรกนะครับเข้าโปรแกรมก่อนนะครับ เลือกบอร์ดนะครับ ซึ่งผมได้ทำการ เลือกอุปกรณ์ได้หมดแล้วนะครับอันแรกนะครับคือบอร์ด Arduino Nano นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็อัลตร้าโซนิกนะครับ ตั้งไว้ตรงนี้นะครับ นี่ก็คือตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับ ส่วน อีกตัวคือตัวต้านทานนะครับ ตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันครับ ท้ายนะครับก็คือจอแสดงผลนะครับ LCD นะครับ ตั้งตรงนี้แล้วกันครับ โอเคครับ เราจะมาทำการ ลากสายลากวงจรนะครับ ต่อวงจรนะครับ โดยเราจะเริ่มจากตรงนี้นะครับ ไฟเลี้ยงนะครับ โอเคครับ ตัวต้านทานของเรานะครับ เป็นตัว ตั้งเป็น 15K นะครับ โอเค อันนี้ก็คือตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับ ต่อนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับกาวนะครับ ขอโทษครับ นี่นะครับ จากนั้นต่อขา 12 นะครับ มาตรงนี้นะครับ ขา 11 นะครับ ต่อเข้ากับตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะต่อไปที่ LCD นะครับ หน้าจอแสดงผลนะครับ นี่นะครับ ไปขาที่ 4 นะครับ RS นะครับ ขาที่ 9 นะครับ ไปขา E ขาที่ 6 นะครับ และต้องมีกาวให้มันด้วยนะครับ คือขาที่ 5 นะครับ ขาที่ 5 ครับ ต่อกับขาที่ 11 นะครับ ขาที่ 4 ครับ เท่ากับขา 12 ก็คือ D5 นะครับ ขาที่ 3 ต่อกับขา 6 นะครับ D6 นะครับ ขา 13 ส่วนขาสุดท้ายนะครับ ขาที่ 2 นะครับ ต่อเข้ากับ D7 ขา 14 นะครับ รูปแบบของโปรแกรมก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนตรงนี้แป๊บนึงนะครับ อันนี้ก็คือ R1 นะครับ โอเคครับ รูปแบบของเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเราจะไปดูโปรแกรมที่เราเขียนนะครับ คลิกไปนี้ครับ โปรแกรมผมก็ได้เขียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเรากำหนดให้ใช้งานจากขา 10 ขา 9 ขา 5 ขา 4 ขา 3 แล้วก็ขา 2 นะครับ ส่วน LCD เราก็จะกำหนดเป็นขา RS Enable D4 D5 D6 และ D7 นะครับ ส่วน Trig Pin นะครับกำหนดให้เป็นขา 12 นะครับ Echo Pin เป็นกำหนดเป็นขา 11 นะครับ ส่วน Trig Pin นี่ก็คือ Output นะครับ ส่วน Echo Pin ก็คือ Input นะครับ และนี่ก็คือการกำหนดชื่อของหน้าจอแสดงผลนะครับ LCD นะครับกำหนดเป็นชื่อของเราได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเรามาก๊อป .hex นะครับ ตรงนี้ ก็ไปวางในบอร์ดนะครับ โอเค จากนั้นมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ Data นะครับ Library เราใช้ตัวนี้นะครับ Ultrasonic TEP นะครับ X นะครับ โอเค จากนั้นเราก็จะมารันวงจรนะครับ Distance นะครับ รอสักครู่นะครับ Make by Sky นะครับ ก็คือชื่อผมนะครับ ตรงนี้ผมกำหนดเป็นเซนติเมตรนะครับ โอเคครับ ทุกอย่างมันก็ประมาณนี้นะครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ